แขกรับเชิญในรายการ Hot Topic วันนี้นะครับพูดคุยกับคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะครับบก.ลายจุดหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้มีคำตัดสินคำวินิจฉัยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาคิดว่ารัฐบาลหรือแม้แต่สภาเองฝ่ายการเมืองเองควรจะยอมรับกระบวนการนี้และก็คำตัดสินนี้ไหมครับหรือควรจะมีทางออกเรื่องนี้อย่างไร
โอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นเป็นโจทย์ที่รัฐสภาต้องไปคิดต่อเลยนะครับเพราะว่ามันคลุมเครือพอสมควรนะเกี่ยวกับการยอมรับ
ครับ
อำนาจของตุลาการที่เข้ามาก้าวก่าย
อืม
อำนาจในนิติบัญญัติ
ครับ
นะครับหากฟังแล้วปฏิบัติตามก็แสดงว่าเปิด เป็นธรรมเนียมยอมรับโดยดุษฎีเลยนะครับวันหลังโต้แย้งไม่ได้แล้วนะครับ
อืม ครับ อืมครับ
ว่าว่าทางตุลาการรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีอำนาจในการจัดการเรื่องนี้
แต่ถ้าไม่ยอมรับเพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ถูกกำหนดไว้ในกฎหมายว่าผูกพันต่อองค์กรก็คือต่อสภา
ถูก
เพราะฉะนั้นก็ต้องสภาก็ต้องว่าตามคำวินิจฉัย
แต่ คือสภาเขาสู้ว่าอำนาจในการในการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นอำนาจโดยโดยสภานิติเอ่อโดยโดยฝ่ายนิติบัญญัติโดยบริบูรณ์เลย
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยนี่ไม่ใช่กฎหมาย
อืม
นะครับนี่เป็นรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะเอ่อดังนั้นเนี่ยมันจึงมันจึงเป็นอำนาจชอบธรรม นะของฝ่ายนิติบัญญัติที่จะทำเรื่องนี้ก็เกยกันพอสมควรนะผมคิดว่าเรื่องนี้คลุมเครือมีความยากลำบากไม่น้อย
อืม ครับ อ่า อืม ถ้าถ้าเป็นคุณสมบัติเองคิดว่าควรจะให้สภาเดินหน้าต่อลงมติในวาระสามไปเลยหรือว่า ก็ต้องว่าตามคำตัดสินของศาลก็คือกลับไปเริ่มต้นใหม่ทำประชามติโน่นนี่นั่นว่าไปหรือยังไงฮะ
โอ้เรื่องนี้ลำบากครับ
ครับ
ผมผมผมพูดว่าได้เลยว่าเรื่องนี้ต้องคิดซับซ้อนหลายชั้น
อืม
หนึ่งเนี่ยถ้ายอมตามก็เป็นบรรทัดฐานนะ
อืม
ถ้าไม่ยอมตามก็เปิดช่องให้อีกฝ่ายหนึ่งเปิดรูให้อีกฝ่ายหนึ่งทิ่มเอาว่าไม่ปฏิบัติตาม คำสั่งขัดต่อ
อืม
ขัดต่อคำวินิจฉัยของของของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ซึ่งถ้าถ้าเกิดไม่ปฏิบัติตามเนี่ยความเสียหายจะมากกว่าและก็กระเทือนต่อรัฐบาลด้วยถูกไหมฮะ
เอ่อแล้วแต่ว่าความเสียหายนั้นคืออะไรนะครับอย่างเช่นถ้าความเสียหายนั้นต่อต่อรัฐบาลต่อเสถียรภาพอะไรเงี้ยอันนี้จริงนะครับแต่ว่าอย่างอีกด้านหนึ่งของมันก็คือหลักการ
ใช่ครับ อืม อืม
ว่าด้วยเรื่องหลักการอันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับมันก็
ใช่ครับใช่
เรื่องนี้เป็นเรื่องคลุมเครือผมคิดว่าต้องให้ผู้เกี่ยวข้องเข้าไปไปนอนคิด
อืม
อีกสักยังมีเวลานะวันนี้ก็เรียกว่าเอ่อบางคนก็ถอนหายใจ
ครับ อืม
นะครับเสียงถอนหายใจดังมากนะ บ่ายสองวันนี้ประเทศไทย
ครับประเทศไทย
นะครับถอนหายใจแล้วคนก็รีบวิ่งกันไปตลาดหุ้นซื้อหุ้นกันใหญ่เลยช็อต
ครับ เออ ใช่ฮะ
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นกลุ่มประชาชนที่เคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยนะฮะมาโดยตลอดพอคำตัดสินที่ออกมาเป็นบรรทัดฐานแบบนี้เป็นแบบแผนแบบนี้เนี่ยเราจะเคลื่อนไหวกันยังไงต่อไปครับ
ผมผมคิดว่าสิ่งที่ต้องทำต่อนั้นก็คือเอาทั้งคำวินิจฉัย และพฤติกรรมพิเศษของตุลาการรัฐธรรมนูญชุดนี้ ขึ้นมาลำดับ เรียบเรียงดูอีกทีนะผมเชื่อว่า หมากกล ชุดนี้เนี่ยยังมีพลังอยู่
ครับ
นะครับยังมีพลังยังมีการเคลื่อนไหวอยู่นะครับแล้วก็เจตจำนงที่ที่เขาเข้ามาสู่ตรงนี้เขายังยังรักษาไอ้เจตจำนงนั้นอยู่ผมคิดว่าหมากกลนี้เป็นเป็นหมากกลที่อันตราย ยิ่งวันนี้สามารถอ้าแขนอ้าขาเข้ามาขยายบทบาทตัวเองเข้ามาเกยมาถึงอำนาจในนิติบัญญัติได้เล่นขนาดนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เล่นฉากที่เรียกว่าโลดโผนพอสมควรเนี่ย ผมผมกังวล
อืม
กับ กับคณะบุคคลจริงๆแล้วผมเห็นด้วยกับการมีศาลรัฐธรรมนูญนะอันดับแรกก่อน
ครับ
ผมผมคิดว่าการมีองค์กรอิสระในการตรวจสอบอำนาจรัฐเนี่ยผมว่าจำเป็น
ครับ
แต่ผมคิดว่าตุลาการชุดนี้มีความผิดปกติ เรื่องที่มาก็ดีนะตั้งแต่รวมถึงเนี่ย
อืม
มีความไม่เป็น
การแสดงความคิดเห็นส่วนได้ส่วนเสียต่างๆครับ
ใช่ ใช่เออแล้วก็การแสดงออกก่อนหน้าทั้งก่อนและหลังแล้วก็ประวัติตัวของตุลาการเองที่ไปเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับเต็มไปหมดเลย
เอ๊ะถ้าถ้าเราเอาประเด็นเหล่านี้ นำไปสู่การยื่นถอดถอนว่าเป็นการกระทำที่มีส่วนได้ส่วนเสีย จะสามารถที่จะมีผลไหมครับหรือว่าองค์กรที่มีกระบวนการการถอดถอนจะสามารถมีน้ำหนักพอนำเข้าสู่กระบวนการถอดถอนตุลาการในศาลรัฐธรรมนูญไหมครับ
ส่วนตัวเนี่ยผมก็ว่ามีมีประเด็นที่ผมคิดว่ามีมี หนึ่งเลยเนี่ยการ ผมคิดมีเหตุให้ให้ไปร้องได้นะ ไปเหตุไปร้องได้ก็แต่ว่ามันก็ผ่านกระบวนการอะไรฮะคุณก็ต้องไปผ่านปปชอยู่ดีอะ
ครับ
พอคุณผ่านปปชปปชเป็นใครครับ
ครับ
ก็เป็นองค์กรอิสระในรัฐธรรมนูญห้าสิบนะครับคนเหล่านี้เป็นใครครับก็ จะต่างจาก
ครับ
ตุลาการรัฐธรรมนูญมากน้อยเพียงใดนะครับไม่ง่ายนะครับผมผมคิดว่าไม่ง่ายคือยากมากทีเดียวแล้วดูที่เขียนไว้ตั้งเก้าปีอะวาระ
อืมครับ
คือผมก็คิดว่าเออนา
ครับ
นะอยู่สักพักนึงเดี๋ยวก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนคนเปลี่ยนแต่ว่าไม่ง่าย
ครับทีนี้ถ้าดูจากกลุ่มของมวลชนคนเสื้อแดงที่เคลื่อนไหวเรื่องประชาธิปไตยอะไรต่างๆจะจะเอาอย่างไรหรือจะจะเคลื่อนไหวกันอย่างไรกับคำตัดสินของศาลที่ออกมา
โอเค เอ่อผมอยากจะพูดอย่างนี้ก่อนว่าผมผมคิดว่าเราต้องถอดบทเรียนนะขบวนเสื้อแดงในรอบ หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยในการเคลื่อนนะการสร้างความตื่นตัวนั้นดีแต่ว่าผมมีข้อสังเกตว่าเวลาเราเราเคลื่อนไหวบางบางบางกลุ่มบางคนเวลาเคลื่อนไหวเนี่ยบางทีผมผมผมรู้สึกว่า
ครับ
แหมมัน เหมือนเหมือนไม่เคยต่อสู้ทางการเมืองหรือไม่ได้เคยถอดบทเรียนนะบางทีเล่นโฉงฉางบ้างอันนี้ต้องต้องไปปรับแก้นะครับผมหวังว่าจะมีการวิจารณ์ภายในแล้วก็
ครับ ครับ
ปรับให้ขบวนเนี่ยมันมันมันลุ่มลึกกว่านี้นะครับแล้วก็รักษาขบวน
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนประเด็นที่จะต้องลุกคืบต่อไปก็คือเรื่องของการแน่นอนฮะจะต้องผลักดันให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญและยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ได้
อืม
มันไม่ใช่แค่ประเด็นเรื่องเนื้อหาหรือแก้ตามมาตรานะ
ครับ
ผมคิดว่าเราต้องไม่หลงกลเรื่องนี้นะ สิ่งสำคัญที่สุดของมันก็คือเรื่องของไอ้ไอ้จิตวิญญาณของรัฐธรรมนูญ จิตวิญญาณรัฐธรรมนูญเนี่ยไอ้คำปรารภของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะต้องบอกว่าไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมาได้ยังไง
ครับ
รัฐธรรมนูญห้าสิบถ้าคุณท้าความเป็นมาเนี่ยมันก็คือรัฐธรรมนูญที่มาจากการฉีกรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
นะครับซึ่งเราเรียกรัฐธรรมนูญฉบับว่าเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนแม้นว่านะครับแม้นว่าจะไม่มีการลงประชามติก็ตามนะครับแต่ว่ากระบวนการเรียกร้องในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นชัดเจนมากนะครับแต่โอเค
ครับ ครับ
ก็ ดังนั้นเนี่ยทั้งในเชิงเนื้อหากระบวนการและที่มาของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันควรจะเป็นที่ที่เรายอมรับได้โดยที่ไม่มีตำหนิ
อืม
ไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่รับไปก่อนไปแก้ทีหลังคุณจะกอดรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไว้เท่าไหร่
อืม ครับ ครับ ครับ
จะนานไว้เท่าไหน
อืมแต่ว่าที่จะต้องเกิดขึ้นก็คือกระบวนการการแก้รัฐธรรมนูญนับจากนี้ไปก็คงต้อง
อืม
ยืดออกไปยาวออกไปยืดออกไปถูกไหมฮะ
ไม่เป็นปัญหา
ไม่มีปัญหาในการ
คือคือ
เรื่องเวลา ครับ
ยาวหน่อยไม่เป็นไรหรอกเชื่อผมนะแต่ว่าถ้าถ้ากระบวนการนี้มันเริ่มเร็วไหนนะเริ่มเร็วจบช้าไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้ระหว่างระยะทางเนี่ยนะถ้ามองในแง่ดีมันเนี่ยมันคือโอกาสของการเรียนรู้พัฒนาประชาธิปไตยดังนั้น
อ่า อืม ใช่ครับ
ประชาชนที่เคลื่อนไหวในในในปีกที่เรียกว่าประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
คุณจะต้องศึกษาเรื่องรัฐธรรมนูญให้ถึงกึ๋นเลย
ครับ
นี่เป็นเวลาที่ดี
อืมครับก็เท่ากับว่าคำวินิจฉัยของศาลวันนี้ก็เท่ากับเป็นทั้งผลบวกและก็เป็นทั้งผลลบในเรื่องของการสร้างแบบแผนที่จะมีปัญหาในอนาคตด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมคุณสมบัติบุญงามอนงค์ผมจอมเพชรประดับและทีมงานทุกคนคืนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ